ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์ดีๆมาแนะนำให้กับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นกล้องติดรถยนต์นะครับ ยี่ห้อนะครับ 70mai นะครับนี่ 70mai รุ่น 1S นะครับ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับ เพราะว่า มีประสิทธิภาพสูง ภาพคมชัดทั้งกลางวันและก็กลางคืนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันในกล่องนะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ภายในกล่องนะครับ ถ้าเราเปิดมาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นตัวแผ่นตัวนี้ก่อนนะครับ นี่เป็นแผ่นพลาสติกนะครับสำหรับติดไปที่กระจกหน้ารถนะครับ ติดแผ่นนี้ลงไปก่อนแล้วถึงจะติดตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องเนี่ยมันจะมีสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็จะติด ลงไปที่แผ่นนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะทำคลิปขั้นตอนการติดตั้งให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะไม่ติดตัวกล้องเนี่ยลงไปที่ตัวกระจกหน้ารถโดยตรงนะครับ เพราะว่ากาวตัวนี้มันจะเหนียวนะครับ เดี๋ยวจะทำให้กระจกหน้ารถเราเกิดความเสียหายนะครับ โอเค ถัดมาก็จะเป็นตัว คู่มือนะครับ คู่มือจะเป็นภาษาจีนนะครับ แต่ก็ จะอธิบาย ข้อมูลบางส่วน นะครับ เราจะใช้ข้อมูลเป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับ แล้วก็จะอธิบายเรื่องแอปนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเรื่องขั้นตอนการติดตั้งอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะมีสายนะครับอันนี้คือสายสัญญาณนะครับ ด้านหนึ่งก็จะเป็นหัวต่อแบบ Micro USB นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็จะต่อไปที่ตัวกล้องนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหัวต่อ USB แบบนี้นะครับ ซึ่งภายในตัวกล่องนะครับ จะมี อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นตัวไฟเลี้ยงนะครับ ที่ต่อไปที่ช่องจุดบุหรี่แล้วก็จะเสียบแบบนี้นะครับ เสียบ สายไฟเลี้ยงให้กับตัวกล้องแบบนี้นะครับ แล้วก็ป้อนไฟให้กับตัวกล้องนะครับ ทีนี้มาดูอุปกรณ์สำคัญก็คือตัวกล้องนะครับ อันนี้คือตัวกล้องด้านหน้านะครับ ก็จะมีเลนส์รับแสงเลนส์รับภาพนะครับ เป็น มุมกล้องแบบ130 องศานะครับ แบบครอบคลุมด้านหน้ารถทั้งหมดเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นอันนี้เป็นลำโพงนะครับ เป็นลำโพง เพื่อที่จะ แสดงเสียงเวลาเรา ดูภาพนะครับขึ้นมานะครับ ด้านข้างตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แล้วก็จะมี ช่องไมค์รับเสียงนะครับ อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมี ตัวอักษรแสดง serial number หรือว่ารหัสของอุปกรณ์นะครับ แล้วก็บาร์โค้ดนะครับ โอเค ส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับ ด้านข้างตรงนี้จะเป็นช่องต่อ ไม memory card นะครับ หรือว่าเป็นช่องต่อ micro SD card นะครับ รองรับ ความจุสูงสุดที่ 64 กิกะไบต์นะครับ ซึ่งจะต้องเป็น เมมลักษณะนี้นะครับ เป็นเมมแบบ 64 กิกนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ64 กิกแล้วก็ต้องเป็นคลาสสิกด้วยนะครับ คลาสสิกก็คือเป็น memory รองรับการบันทึกภาพเป็นแบบวิดีโอนะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นเมมมือถือนี่แหละนะครับแต่ว่ารองรับกล้องนี้รองรับสูงสุดที่64 กิกะไบต์นะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นช่องต่อไฟเลี้ยงของตัวกล้องก็คือ เดี๋ยวผมจะเสียบตรงนี้ให้ดูเลยนะครับเสียบเมมเลยแล้วกันนะครับ เสียบเมมเข้าไปเลยนะครับ หัน แบบนี้นะครับ อันนี้ด้านหลังของตัวกล้องนะครับหันลายทองแดงนะครับเข้าด้านหลังนะครับของตัวกล้องนะครับแล้วก็ดันลงไปแบบนี้นะครับก็เอานิ้วนะครับแล้วจิกลงไปนะครับแบบนี้นะครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ด้านข้างก็จะเป็นช่องต่อไฟเลี้ยงสายตัวนี้นะครับถัดมาใกล้ๆตรงนี้จะเป็น รูสำหรับกดรีเซ็ตตัวกล้องเพื่อตั้งค่าใหม่นะครับเราอาจจะมีเข็มมากดไปนะครับ ทีนี้เราก็ ใช้สาย USB นะครับก็หันให้ถูกต้องด้วยนะครับ ก็จะเสียบลักษณะนี้เป็นสายอยู่ด้านบนนะครับสายอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็เสียบลงไปนะครับแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ ตัวนี้คืออะไรตัวนี้เป็นตัวปรับมุมนะครับเป็นปรับมุมของตัวเลนส์นะครับว่าจะให้อยู่มุมขนาดไหนแล้วก็ถ้าพอใจแล้วก็หมุนเพื่อยึดให้แน่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลอง ใช้งานให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ต่อไปที่ตัวรถยนต์นะครับผมจะใช้เป็นอะแดปเตอร์แทนนะครับตัวนี้อะแดปเตอร์นะครับ ตัว อะแดปเตอร์ไฟเลี้ยงตัวนี้จะเป็น5โวลต์ 1.5 แอมป์นะครับก็ ควรจะหาอะแดปเตอร์ที่มันมีแรงไฟใกล้เคียงกันนะครับเดี๋ยวจะทำให้ตัวกล้องมีปัญหานะครับ ผมก็เสียบไปที่ ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ เสียงทุกอย่างนะครับที่ออกมาจากตัวกล้องจะเป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องเดาๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะติดตั้งให้ดูนะครับ โอเคผมเสียบสายเลยนะครับ
请格式化存储卡。
เห็นไหมครับ เสียงเป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับทีนี้มาดูไฟนิดนึงนะครับ ทีนี้ในระหว่างที่กล้องกำลังเริ่มต้นทำงานเนี่ยเรามาโหลดแอปกันนิดนึงนะครับ แอปพลิเคชันที่เราใช้เนี่ยจะใช้แอปตัวนี้นะครับ แอปพลิเคชันชื่อ70 ไมล์นะครับ70 ไมล์ ตัวนี้เลยนะครับ เราก็เข้าไปที่ Play Store นะครับแล้วก็โหลดแอปนะครับ70 ไมล์นะครับได้ใช้ได้ทั้ง มือถือ Android กับ iOS เลยนะครับก็หลังจากที่ติดตั้งไปแล้วอันนี้ผมติดตั้งไปรอไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวติดตั้งนานนะครับก็เราก็เปิดแอปขึ้นมาเลยนะครับ ทีนี้ขั้นตอนตรงนี้นะครับเราอาจจะต้องมีการลงทะเบียนนะครับเราให้เราลงทะเบียนตรงนี้นะครับ กดที่เครื่องหมาย Facebook เนี่ยนะครับ ทีนี้เราก็ จะต้องมาใส่นะครับ อีเมลกับรหัสผ่านนะครับ อีเมลกับรหัสผ่านเพื่อที่ต้อง ใส่เป็น รหัสผ่านเข้าไปใช้ในแอปพลิเคชันนะครับ มันก็จะมีการสมัคร ใส่อีเมลแล้วก็มีการส่งรหัสผ่านไปที่อีเมลนะตัวอย่างเช่นนะครับอันนี้นะครับที่ผมสมัครไปให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็ไปเปิดอีเมลของเรานะครับ เนี่ยนะครับอันแรกเนี่ยนะครับ70 ไมล์นะครับ คลิกปุ๊บเนี่ยเห็นไหมสังเกตตรงนี้นะครับมันจะมีรหัสผ่านนะครับชุดนี้ครับ เราก็รหัสผ่านเนี่ยมากรอกเข้าไปในแอปนะครับ พอหลังจากที่กรอกรหัสผ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องตั้งค่ารหัสผ่านให้เรียบร้อย เวลาใช้งานเราก็เอาอีเมลของเรากับรหัสผ่านที่เราตั้งค่าเนี่ยเอามาใช้ในแอปนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมทำการ รหัสสมัครไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะใส่รหัสผ่านเลยนะครับ ขออนุญาตใส่รหัสผ่านแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคก็คือรหัสผ่าน username เป็นอีเมลนะครับส่วนรหัสผ่านด้านล่างก็คือที่เราตั้งค่าไว้นะครับตอนที่เราสมัครนะครับหลังจากนั้นก็กดปุ่มล็อกอินนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็ต้อง ต่อเน็ตนะครับต่อเน็ตมือถือให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ทีนี้ก็มาถึงหน้าตรงนี้นะครับ ขั้นตอนก็คือเราก็จะมากดคำว่าเพิ่มอุปกรณ์นะครับเมนูเป็นภาษาไทยใช้งานง่ายนะครับ เพิ่มอุปกรณ์จากนั้นเราก็เลือก กล้องติดรถยนต์ที่เราใช้ก็คือตัวนี้นะครับเป็น 70 ไมล์นะ Smart Dash Cam 1S นะครับตัวที่2นะครับแล้วก็เลือกไปนะครับ จากนั้น แอปจะแจ้งให้เรา เปิด Wi-Fi เกาะไปที่ตัวกล้องนะครับอันนี้กล้องจะมี Wi-Fi ออกมาด้วยแล้วก็กดถัดไปนะครับ อนุญาตนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการกดเชื่อมต่อ ทีนี้ แอปก็จะทำให้เราไปเลือก ตัวกล้องนะครับตัวกล้องติดรถยนต์ของเราก็จะมีคำว่า 70 ไมล์ขึ้นนะครับแล้วก็ตามด้วยรหัสตัวกล้องนะครับก็ดูด้านหลังได้แต่นี้ก็เรามีอยู่ตัวเดียวอยู่แล้วนะครับเราก็เลือกเลยนะครับ แตะเลือกเลยนะครับตัวนี้นะครับ ทีนี้เราต้องใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านทุกเครื่องนะครับ จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็คือ1ถึง8นะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับเช็คดูนิดนึงว่าตรงกันไหมนะครับ จากนั้นแล้วกดปุ่มเชื่อมต่อนะครับ โอเค เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ก็ออกจาก Wi-Fi มานะครับ จากนั้นก็ขั้นตอนต่อไป
请点击电源键授权。
ทีนี้ปัญหาก็คือว่ามันจะบอกว่าให้เรานะครับทำการกดสวิตช์ด้านข้างนะครับ1ครั้งเพื่อยอมรับนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ครับ แตะ1ครั้งนะครับ ตอนนี้ทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวผิดพลาดตรงนี้แหละนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ มางงตรงนี้ว่ามันยังทำไมยังไม่ได้นะครับ แล้วก็ เวลา ถึงขั้นตอนเมื่อกี้เราก็มาแตะด้านข้างที่เป็นสวิตช์นะครับ1ครั้งเพื่อยอมรับขั้นตอนนะครับ จากนั้นก็กดเปิดกล้องนะครับ เปิดกล้องติดรถยนต์นะครับ โอเค ตอนนี้ผมใส่ Memory เข้าไปแล้ว เราก็กดคำว่า format นะครับ เพื่อจัดการเรียงไฟล์ให้เรียบร้อยบน Memory ของเรานะครับ กด format นะครับ
正在格式化存储卡。
ทีนี้ตัวกล้องก็จะแจ้งว่ากำลัง
格式化成功。小麦开始录制。
format โอเค เรียบร้อยนะครับ กดปุ่ม ผมก็จะไม่ให้มันแจ้งอีกนะครับ กด ได้รับแล้วนะครับ ทีนี้สักพักหนึ่งก็จะแสดงภาพขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ไหมครับ นี่ คือภาพที่อยู่ ที่กล้องนี้รับภาพได้ไหมครับ นี่นะครับ ถ้ากล้องทำงานได้ปกติเห็นไหมครับ สวิตช์ก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับ ลองหันกลับมาที่ตัวผมดู เนี่ยครับ นี่ อันนี้บันทึกแล้วนะครับ ลองถ่ายรูปดูก็ได้นะครับ ลองถ่ายรูปดู กดถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค กดถ่ายรูปดูนะครับ อนุญาตนะครับ
拍照完成。
โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเดี๋ยวขั้นตอนการโหลดภาพจากตัวกล้องออกมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ มาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการเอาภาพจากตัวกล้องเนี่ยเอาออกมาดูนะครับ มาดูขั้นตอนการติดตั้งแล้วก็รายละเอียดของการใช้งานตัวกล้องเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเวลาเอาไปใช้งานจริงเนี่ย หน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ ภาพจะคมชัดขนาดไหนนะครับ โอเคครับเดี๋ยว มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ จะได้ มาชมผม ในการแนะนำอุปกรณ์ใน ครั้งหน้าต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ